สนับสนุนโดย The Energy หัวหิน CA Perfect Solution Youth Whitening Serum Samsung Galaxy H4 ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand ครับ ตอนนี้นักร้องสองคนที่กำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือ คุณน้ำและคุณอู กรรมการของผมสามารถที่จะเลือกเก็บไว้ได้เพียงแค่ท่านเดียว
เสียงคุณอูนี่หนามากแล้วชอบเพราะมันมีพลัง เสียงน้องนี่ไม่ต้องพูดเลยกิ๊กมากลูกเล่น dynamic อะไรคุณมาเลิศจัดเต็มมากนะคะเพราะฉะนั้น
แต่เพลงเมื่อสักครู่นี่อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้โห เสียงสูงมากพูดตรงว่าบางที
ผู้หญิงร้องลำบากหน่อย
มาก
นะฮะแต่เมื่อกี้ที่แปลกคือ
เห็นใจมาก
คุณโคโค่กลับร้องสบาย
โอ้โห ก็บ่งบอก
ร้อง
<laughs> แกมาได้หลากหลายแนวขึ้นลงขึ้นลง
แต่ว่า คุณจำหล่อๆกลับร้องลำบาก สลับกันมากนะสองท่านนี้เนี่ยเมื่อกี้แต่ว่าไฟมาขึ้นสองท่านนี้
ก็จริงๆถ้าให้พูดตรงๆเลยเนี่ย
อ่ะ
อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ ว่าเราได้เก็บคุณน้ำไว้2 ครั้งแล้ว แล้วมันมีเหตุผลก็คือเพราะว่าชอบเสียงอย่างนี้
คุณชอบคนนี้
ชอบแต่ไม่ได้เป็นทางเลือกใหม่ของพี่อะไรไม่ใช่นะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ คือสำหรับผมว่าอูก็มีเสียงที่ standard แล้วก็น้ำเสียงก็ดีนะครับพูดง่ายว่าสองท่านเนี่ยผมว่า มันใกล้เคียงกันมากทุกอย่างเลยก็เมื่อกี้ก็ความเห็นน่าจะแอบตรงกันป่ะคุณเลือกใคร
ค่ะ ไม่ชอบคุณน้ำอ่ะ
อ่ะผมคิดว่าคุณน้ำน่าจะไปได้ดีและอยากจะดูเห็นในรอบต่อไปเก็บคุณน้ำไว้นะครับผมอ่ะ
ยินดีด้วยครับ คุณน้ำครับ คุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปนะครับ ในช่วงนี้คนที่หมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟ คุณอู๋ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ผู้ชมครับจาก 7 ตอนนี้เราเหลือนักร้องเพียงแค่ 3 นะครับ ที่เสียงดีที่สุดร้องเก่งที่สุด และก็ครบเครื่องที่สุด ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องราวของแรงบันดาลใจ เรื่องราวพวกนั้นจะเป็นยังไง เชิญชมครับ
อย่างแรกหลัก ๆ เลยคืออยากเป็นนักร้องอยู่แล้วค่ะ ทุกคนที่มาที่นี่คิดว่าอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว แล้วก็ตัวน้ำเองโอเคก็ฝันแต่เด็กแล้วแหละว่าอยากจะทำตรงเนี้ยให้ได้ไอ้ทางที่มันกว่าจะไปถึงอ่ะมันมีหลายทางมาก ซึ่ง ทุกทางมันก็ลองมาหมด แต่ก็ใช่ว่าทางนี้ว่าทำแล้วมันจะถึงฝันได้หรือเปล่าอันนั้นโอเคมันก็ต้องลองดูทุก ๆ ทางเนี้ยค่ะ
น่าจะเป็นคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าคุณแม่ร้องเพลงเก่งเหมือนกัน อยากจะให้แบบว่ากระเทยแบบได้รับรางวัลบ้างหรือแบบเป็นอะไรที่จดจำสำหรับคนไทยบ้าง สมมุติถ้ามัน ได้รางวัลแล้วเป็นกระเทยอ่ะเอาคิดว่าคือเป็น Talk of the Town ของประเทศไทยแน่มั่นใจ
น้ำอยากจะจุดไฟให้การร้องเพลงของตัวเองอะค่ะเพราะว่า ด้วยว่าเราร้องเพลงมานาน ร้องแบบร้องเป็นอาชีพร้องมาตลอดอะไรเงี้ยมันเหมือนมันไปไม่ถึงไหนสักทีอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แม่มาเชียร์ แต่ว่าด้วยเขาอยู่ไกลอะค่ะก็เลยจะตั้งใจมากว่า จะต้องเข้ารอบชิงให้ได้เพื่อที่แม่จะได้มาเชียร์ข้างเวที
เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นมากนะครับ คุณผู้ชมครับ นักร้องที่ได้คะแนนโหวตน้อยที่สุด และยืนสู้ไฟสีแดง กรรมการของผมไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้แล้วนะครับ คุณจะต้องกลับบ้านทันที คุณหมดสิทธิ์ที่จะร้องสู้ไฟต่อไป โจทย์เพลงต่อไปในรอบร้องสู้ไฟ นั่นคือ ฉันไม่ใช่นางเอก
โอ้ โห
พี่เจพี่ใหม่ใครก่อนดี
แหม่เรามองแล้ววันนี้ผมดูไปดูมาจับก็เป็นนางเอกได้เหมือนกัน <laughs> แต่นะน้องเขาจะต้องบอกว่าฉันไม่ใช่นางเอกนะฉันเป็นพระเอกอ่ะเพราะฉะนั้นให้จำเริ่มดีกว่า
จำก็ได้เริ่มก่อนครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลา 30 วินาทีของคุณ เริ่มครับ
เป็นเพลงผู้หญิงนะคะแต่ร้องยากมากๆตรงที่ว่าช่วงแรกจะร้องเสียงต่ำ
ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสได้ร้องเลย
อารมณ์ต้องมาเลยเพลงนี้ต้องแบบให้ถึงอารมณ์จริงๆ
ฉันไม่ใช่นางเอก ร้องสู้ไฟ
มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จะมายืนทำซึมเมื่อลอยอย่างกับในหนัง เพราะฉันไม่ใช่นางเอกอยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนใจเย็น หวานนิ่งสิ้นสมัย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันคงต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่า หากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปเถอะไปจงไปไปสักไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาถาม ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรบเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปให้ไกลเท่าไรยิ่งดี เธอไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันไม่ค่า หากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องร้องเรื่องราวในใจ ไปจะไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี ไปจะไปไปซะไปสิไปที่เคยไป ย้อนกลับมาทำไมกันอีกตรงนี้ เข้าทางไหนออกไปทางนั้นทางเดิมและดี ที่นี่คงไม่มีเรื่องน่าสนใจ ที่นี่คงไม่มีนางเอก ดังใคร
สนุกสนานครับ แล้วเราก็ได้เห็น 3 นักร้องนะครับที่มีคุณภาพที่สุดในวันนี้ และตอนนี้เราก็ต้องจากลากับนักร้องเสียงดีอีกหนึ่งคนที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุด และกำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ ขอแสดงความเสียใจนะครับ คุณจำคุณไม่ได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณโคโค่คุณน้ำครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ เชิญข้างหน้าเวทีพร้อมกับผมเลย คุณผู้ชมครับ นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าชิงชนะเลิศ ช่วงหน้ากลับมา 2 ใน 1 นี้ จะสามารถคว้าแชมป์ประจำสัปดาห์แล้วก็ก้าวเดินเข้าสู่ เงินรางวัลมูลค่า 4,500,000 บาท ห้ามหนีไปไหนแป๊บเดียวที่นี่ ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand
Keep your light shining.